ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมช.คุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ FM 103 Mhz กับรายการอปมช.คุยข่าวเช้านี้นะครับกับที่นี่ฮะ FM 103 Mhz ครับกับอินบุรีเรดิโอครับ เช้านี้ ไปเริ่มต้นที่ข่าวอะไรกันดีฮะ ช่วงนี้อากาศบ้านเราเย็นนะฮะยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะฮะ ไปเริ่มกันที่กับพยากรณ์อากาศกันก่อนแล้วกันนะคะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะฮะและก็ทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลงครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาครับ แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะฮะส่วนยอดดอยนะฮะและก็ยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะฮะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่กำลังค่อนข้างแรงครับพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วนะครับทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงครับแต่ยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งนะฮะบริเวณภาคใต้ตอนล่างครับ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มไว้ด้วยครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะอ่าวไทยตอนล่างยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงครับโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะก็ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มี ฝนฟ้าคะนองครับสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยนะฮะตอนล่างควรงดออกจากฝั่งนะชั่วคราวนะครับ วันนี้ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าครับอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศานะฮะอุณหภูมิสูงสุดของเช้าวันนี้อยู่ที่ประมาณ 32 องศานะฮะต่ำสุด 19 องศาครับ ไปอยู่แถวๆตามป่าเขากันดีกว่าเราช่วงนี้ <laughs> หน้ากลางเต็นท์เนาะ <laughs> หาความลำบากให้กับชีวิต <laughs> สร้างความเป็นมิตรให้กับสิ่งแวดล้อม อ่ะมาดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าครับนะปีใหม่นี้นะตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจันครับที่วัดโพเก้าต้นเปิดให้บริการนะฮะ28 ธันวาคมถึง 2 มกราคม 2568 นะครับ ก็ขอเชิญชวนไปเที่ยวกันได้นะฮะเราเปิดให้บริการกรณีพิเศษครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะฮะ พบกันได้กับกิจกรรมในส่วนของสคส.นะฮะบอกความสุขข้ามปีณบ้านละจันนะครับแหมกิจกรรมนี้น่าไปเที่ยว <laughs> ก็ฝากด้วยแล้วกันครับที่ตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจันนะวัดโพเก้าต้นนะเราเปิดให้บริการเป็นกรณีพิเศษนะครับ28 ธันวาคม 2567 ถึง 1 มกราคม 2568 นะครับ เปิดข้ามปีเปิดข้ามปี ข่าวต่อไป นะฮะ ขอเชิญร่วมสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะฮะปี 2568 นี้นะครับ ก็ขอเชิญผู้ใหญ่ใจดีร่วมสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติครับ 11 มกราคม 2568 ครับ ร่วมสนับสนุนขนมของขวัญอาหารเครื่องดื่มของรางวัลนะฮะหรือมอบทุนการศึกษาได้นะที่สำนักงาน ศึกษาธิการจังหวัดสิงห์บุรีได้ตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 6 มกราคม 2568 นะครับ ไป ดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าครับนะฮะ สิงห์บุรีครับกับประธานหอการค้าจังหวัดสิงห์บุรีนะทำผลิตภัณฑ์แปรรูปปลาช่อนนะฮะสืบทอดยาวนานกว่า 30 ปีนะครับ ใครผ่านจังหวัดสิงห์บุรีต้องนะอยากทานปลาช่อนแม่ลานะฮะ โดยประธานหอการค้าจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะนายณัฐยุทธนะฮะภูมิสุวรรณนะฮะประธานหอการค้าจังหวัดสิงห์บุรีคนใหม่ต้องบอกว่าคนใหม่นะฮะ <laughs> ทำผลิตภัณฑ์แปรรูปครับปลาช่อนแม่ลานะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเจ้านะฮะเจ้าแรกของจังหวัดนะฮะ หลากหลายเจ้าแรก ผลิตภัณฑ์ปลาช่อนหลากหลายเจ้าแรกของจังหวัดสิงห์บุรีสืบทอดกันตั้งแต่รุ่นแม่ยาวนานกว่า 30 ปีครับ ได้แปรรูปเป็นปลาช่อนแดดเดียวนะปลาช่อนทุบนะฮะ ข้าวเกรียบปลาช่อนนะแล้วก็หนังปลากรอบทอดนะฮะ ทำปลาช่อนแดดเดียวเค็มน้อยนะฮะไม่ใส่สีผงชูรสนะฮะดินประสิวแล้วก็สารกันบูดครับได้มาตรฐาน GMP ด้วยนะครับ ซึ่งได้นำทุกส่วนของปลาช่อนนะใน มาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ วิธีทำปลาช่อนทุบนะต้องใช้เนื้อปลาช่อนทั้งตัวนะฮะเลาะเอาก้างแล้วก็หนังออกนะเหลือแต่เนื้อล้วนๆนะนำไปผสมหมักตากแห้งนะแล้วก็ย่างเตาถ่านให้หอมครับเนื้อไม่เหนียวนะผู้สูงอายุก็สามารถทานได้ง่ายครับ ฉีกใส่ซองทานได้เลยนะฮะเคยชนะรางวัลที่1กับอาหารสร้างสรรค์จากปลานะกับงานเทศกาลกินปลาและงานกาชาดจังหวัดสิงห์บุรีปี 2542 ด้วยนะครับ ส่วนหนังปลาที่เหลือนำไปทอดนะฮะทอดกรอบใส่พริกไทยดำนะดับกลิ่นนะฮะ มีเครื่องเทศแล้วก็ปรุงรสครับ จะได้ไม่เหม็นคาวนะและก็ทานง่ายด้วยนะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบปลาช่อนครับต้นตำรับแห่งเมืองสิงห์นะฮะไร้น้ำมันติดถุงแน่ มีส่วนผสมเนื้อปลาช่อนนะแล้วก็เครื่องเทศดับกลิ่นคาวครับเคยได้รับรางวัลที่1นะโดย หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีนะเป็นประธานในการตัดสินประเภทอาหารสร้างสรรค์จากปลาครับงานเทศกาลกินปลา ของดีเมืองสิงห์นะปีพุทธศักราช 2546 ด้วยนะครับ อ๋อแล้วก็ ยังได้สัญลักษณ์นะฮะเชลชวนชิมทั้งร้านนะฮะทำให้ร้านขายดีมากๆใน ยุคสมัยนั้นนะฮะ ใครผ่านไปผ่านมาสิงห์บุรีนะฮะสามารถซื้อไปเป็นของฝากนะฮะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ได้นะครับที่ร้านพักตรานะของดีเมืองสิงห์ในปั๊มน้ำมันปตท. NGV ทั้งขาเข้ากรุงเทพนะแล้วก็ขาขึ้นเหนือนะในงานเทศกาลกินปลาของดีเมืองสิงห์ครั้งที่ 30 ด้วยนะครับณศูนย์ราชการจังหวัดสิงห์บุรีครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้ที่ 094 959 6982อันนี้ประธานหอการค้าคนใหม่นะ ชูโรงผลิตภัณฑ์ <laughs> ไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าจ้า มาข่าวนี้ฮะ ที่หลายๆคน อยากจะฟัง <laughs> ขอเชิญผู้ประกอบการที่มีความประสงค์นะฮะขายของในงานเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์ครั้งที่ 30 นะครับ ร่วมรับฟังชี้แจงเงื่อนไขและก็หลักเกณฑ์นะฮะการจับสลากนะฮะในวันพุธที่ 18 ธันวาคมนี้นะครับเวลา 13 นาฬิกานะฮะณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีครับและก็เตรียมในส่วนของเอกสารมายื่นด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะฮะ ติดมาด้วยนะครับนะฮะวันพรุ่งนี้นะใช่ไหมวันพรุ่งนี้ฮะช่วงบ่ายๆ ไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนะ เชิญร่วมนะฮะเดินแบบผ้าไทยการกุศลงานเทศกาลกินปลาสิงห์บุรีนะครับ เหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีขอเชิญชวนนะฮะร่วมกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยการกุศลครับเพื่อจัดหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยจังหวัดสิงห์บุรีครับในวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2567 นะฮะ เวลา 18 นาฬิกาครับณเวทีกลางนะงานเทศกาลกินปลาของดีเมืองสิงห์ครั้งที่ 30 ครับ บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสิงห์บุรีครับก็รับสมัครประเภท VIP นะค่าสมัคร 2,500 บาทนะครับ และก็ประเภททั่วไปครับค่าสมัคร 1,000 บาทนะฮะ ก็สามารถโอนเงินค่าสมัครเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะงบประมาณนะฮะเลขที่บัญชี 116018231 นะฮะและก็สอบถามรายละเอียดกันได้นะฮะที่เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปครับโทรศัพท์ 0876289953 นะครับ มาดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าครับขอเชิญร่วมงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะฮะในพระราชานุเคราะห์นะฮะสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่1นะฮะประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ครับ วันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคมนะฮะ 2567 นะฮะณวัด ธรรมสังเวชนะฮะ ที่ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะกิจกรรมภายในงานครับเขามีบริการให้ความรู้และก็แก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตรนะกับคลินิกพืชคลินิกดินคลินิกข้าวคลินิกปศุสัตว์คลินิกประมงคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกบัญชีคลินิกกฎหมายและก็คลินิกอื่นๆนะฮะว้าว มีบริการฟรีนะฮะกับการทำหมันสุนัขแมวนะจำนวน20 ตัวนะฮะตรวจวัดคุณภาพน้ำขึ้นทะเบียนและก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรครับวิเคราะห์รักษาโรคพืชด้วย ส่วนกิจกรรมเสวนาทางด้านการเกษตรนะก็มีองค์ความรู้เรื่องข้าวแล้วก็วัชพืชนะฮะการปลูกข้าวกข45นะฮะข้าวน้ำลึกนะฮะ และเขาก็มีการบริการในส่วนของบริการจำหน่ายสินค้าดีมีคุณภาพราคาประหยัดด้วยนะฮะกับสินค้าธงฟ้านะฮะร้านสหกรณ์ครับสินค้าจากการเกษตรและก็วิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับ วันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคมครับนะที่วัดธรรมสังเวชนะฮะ ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับ ไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะขอเชิญชวนทุกท่านนะฮะร่วมงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนครับ ร่วมกับโครงการแว่นตาผู้สูงอายุในสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ วันพุธที่ 18 ธันวาคมนี้นะฮะณหอประชุม อำเภออินบุรีครับอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับภายในงานมีกิจกรรมจำหน่ายกับสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดนะฮะข้าวสารหอมมะลิ 100% 5 กิโลกรัมนะราคา 150 บาท ข้าวสารขาว 5 กิโลกรัมนะราคา 95 บาทต่อถุง น้ำตาลทราย 1 กิโลนะฮะราคา 20 บาทนะครับน้ำมันพืชถั่วเหลืองขวดละ 1 ลิตรนะฮะราคา 39 บาทนั่น น้ำมันพืชนะฮะปาล์มนะฮะขวดละ 1 ลิตรราคา 39 บาทครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคา 5 บาทต่อซองนะฮะไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาแผงละนะฮะ 85 บาทครับ ปลากระป๋องนะฮะราคา กระป๋องละ 15 บาทนะฮะผงซักฟอกขนาด 75 กรัมนะราคา 25 บาทต่อถุงนะฮะว้าว ก็ขอเชิญชวนนะกับงานธงฟ้าราคาประหยัดนะลดค่าครองชีพประชาชนจังหวัดสิงห์บุรีครับร่วมกับโครงการแว่นตาผู้สูงอายุใน สมเด็จพระเทพรัตน์นะครับนะในวันพุธที่ 18 ธันวาคมนี้ครับที่หอประชุมอำเภออินบุรีนะฮะก็ฝากข่าวกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่จังหวัด สิงห์บุรีอำเภออินบุรี <laughs> ไว้ไปหาซื้อกันได้นะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป ไปดูข่าวต่อไปกันนะครับนะขอเชิญส่งหุ่นปลาเข้าประกวดนะจ๊ะประกวดนะฮะ จังหวัดสิงห์บุรีขอเชิญชวนนะส่วนราชการนะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนมูลนิธิองค์กรสมาคมร้านค้าและประชาชนนะทั้งภายในและภายนอกจังหวัดนะส่งหุ่นปลาเข้าประกวดในงานเทศกาลกินปลาของดีเมืองสิงห์ครั้งที่ 30 นะครับระหว่างวันที่ 24 ธันวาคมถึงวันที่ 2 มกราคมนะฮะ หุ่นปลาที่จะส่งเข้าประกวดแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะฮะ 1 หุ่นปลาที่ทำจากวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุเหลือใช้นะฮะที่ใช้นะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะฮะ 2 หุ่นปลาเสมือนจริงฮะ 3 หุ่นปลาโคมไฟหรือว่าแฟนตาซีฮะ หลักเกณฑ์การพิจารณาก็แบ่งเป็น 4 ด้านประกอบนะด้วยคือก็มี ความเสมือนจริงนะความมี ชีวิตชีวา ความคิดนะสร้างสรรค์และก็ การจัดภูมิทัศน์และก็องค์ประกอบนะบริเวณหุ่นปลานะฮะว้าว รางวัลที่จะได้รับนะฮะมี 3 ประเภทคือรางวัลชนะเลิศนะได้รับรางวัล รางวัลละ 25,000 บาทครับรองชนะเลิศอันดับ 1 นะฮะรางวัลละ 15,000 บาทรองชนะเลิศนะอันดับ 2 10,000 บาทแล้วก็รางวัลชมเชย 9 รางวัลรางวัลละ 5,000 บาทนะครับ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครนะเพื่อส่งหุ่นปลาเข้าร่วมประกวดได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับณสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสิงห์บุรีโทรศัพท์ 036507133 ต่อ 103 ครับ ขอบคุณข่าวสารข้อมูลดีๆนะจากในส่วนของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดครับกับรายการอปมชคุยข่าววันนี้นะฮะก็ขอบคุณข่าวสารดีๆด้วยนะฮะก็สามารถติดตามนะฮะผ่านช่องทาง YouTube นะของอินบุรีมีเดียกันได้นะกับในส่วนของรายการอปมชคุยข่าวตอนนี้ก็ ถ้าเทปนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเทปที่9นะฮะ EP 9 ติดตามย้อนหลังกันได้นะฮะกับรายการอปมชคุยข่าวกับทาง FM 103 MHz ครับอินบุรีเรดิโอ ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมชคุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ FM 103 MHz ขอบคุณข่าวสารข้อมูลดีๆจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะครับ